สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน nationejobs ดอท คอม กันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท เซเว่น แอสโซซิเอต คอนซัลแตนส์ จำกัด เป็นบริษัทวิศวกรที่ปรึกษา ทำการศึกษาวางแผน จัดทำแผนแม่บท สำรวจออกแบบ ทางด้านแหล่งน้ำผิวดินและใต้ดิน การป้องกันน้ำท่วม ระบบคมนาคมและการขนส่งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ช่วงนี้เปิดรับสมัคร พนักงานเขียนแบบออโต้แคด งานด้านวิศวกรรมโยธา
ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะสเวนเซ่นนั้นไม่มีตัวตน เจ้านายก็ถือว่าไม่มีตัวตน แต่การที่คนทั่วไปมองเห็นเป็นตัวตนทุกวันนี้ ก็เพราะพนักงานเป็นผู้สร้างขึ้นมา คำคมจากคุณสุวรรณีจันศรีเกษร Operation Director ผู้บริหารหญิงเก่ง แห่งสเวนเซ่นไทยจำกัด ร่วมเรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จด้านการบริหารจัดการงาน Operation ที่มีกุญแจสำคัญอยู่ที่คำว่าลูก นั่นก็คือลูกค้าและลูกน้อง ในคอลัมน์ Management Corner เว็บไซต์ nationejobs ดอท คอม ค่ะ